สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมา บอกวิธีนะครับเกี่ยวกับการเซตการเลือกค่านะครับต่างๆ มาวางในเกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยนะครับ เนื่องด้วยนะครับตัวเกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ ทางโรงงานนะครับได้ มีการ เปลี่ยนนะครับการเซตค่าเมนูในการวางค่า ของการเลือกค่ามาวางที่หน้าจอใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เรานะครับก็ เลยมาทำคลิปนะครับรีวิวให้สำหรับคนที่ซื้อนะครับเกจ LUFI XS นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนนะครับมานะครับ ก็จะทำให้เมนูการใช้งานนะครับ เปลี่ยนไป เล็กน้อยนะครับ ตรงการตั้งค่าคือการนำค่าต่างๆ มาวางที่หน้าจอ เดี๋ยวผมจะมาบอกแนะนำวิธีการเซตคร่าวๆให้นะครับ ก็คือเกจ LUFI นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เป็นลักษณะ เหมือนเดิมทุกอย่างแบบนี้เลยนะครับ เมนูก็ยังเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ การตั้งค่าเตือนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเดิมหมดนะครับ เข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปนะครับ ที่เปลี่ยนไปก็คือ การ หาค่าต่างๆ มาวางที่หน้าจอ นะครับ ให้เราเลือกมาที่การตั้งค่าหน้าจอแบบนี้นะครับ การตั้งค่ารายการนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวแถบทึบๆเนี่ยนะครับ พอเรากดตัวนี้นะครับ มันก็ จะเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลื่อนนะครับ แถบตัวนี้นะครับ มาตรงนี้ แล้วกดตรงนี้เข้าไปนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ครับ เมนูมันเปลี่ยนไป เราไม่สามารถที่จะกดเลือกได้เลยแล้วนะครับ ก็ต้องมาเลือกเป็นกรุ๊ปตรงนี้นะครับ กรุ๊ปตรงนี้ก็คือการเลือกหมวดหมู่นะครับของตัวค่าต่างๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ เรากดสามขีดนะครับ แถบตัวทึบตรงนี้จะเลื่อนมาฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะเอาค่าอะไรมาวาง เราต้องเลือกหาตัวกรุ๊ปคือตัวค่าของมันก่อน หัวข้อใหญ่ก่อนนะครับ ตัว temperature นะครับ ก็คือการอ่านค่าความร้อนต่างๆนะครับ เราก็พอเราเราเลือกตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เราต้องมาเลือกฝั่งนี้ต่อโดยการกดปุ่มสามขีดนะครับ เข้าไป อย่างเงี้ยครับ เราจะมาเลือกอะไร oil temp นะครับ สังเกตว่า oil temp ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในช่องแรก เลื่อนลงมาอีกทีนึงนะครับ จะเป็น water temp นะ water temp จะขึ้นมาแล้ว เก้าสิบ นะครับ อ่า water temp A water temp B นะครับ อ่า แรง อันนี้ความร้อนท่อนะครับ ตัวเกียร์นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั่นแหละเนี่ยครับ สมมติว่าผมเอาหม้อน้ำผมจะเลือกไปที่ water temp A water temp แบบนี้นะครับ แล้วก็กดออกมานะครับ เนี่ยหม้อน้ำก็จะมาอยู่นี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มนี้เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เราจะเอาค่าอะไรอีกนะครับ เราก็ต้องมาเลือกตัวกรุ๊ปก่อนนะครับ ดูกรุ๊ปตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ กรุ๊ปตรงนี้ เราดูตรงนี้มันคืออะไร เข้ามาดูฝั่งฝั่งขวาได้นะครับ ว่ามันบอกค่าอะไรบ้างตรงนี้นะครับ เลื่อนปุ่มบนก็จะขึ้นมานี้ ก็จะบอกเกี่ยวกับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ตรงนี้ speed ก็จะบอกเกี่ยวกับความเร็วนะครับทริปนะครับ ระยะเวลาที่ขับรถนะครับ ระยะทางอะไรเงี้ยครับ โวลต์ก็คือแบตเตอรี่ สมมติเราโวลต์เราก็เลื่อนลงมาอย่างเงี้ยครับก็เป็นโวลต์มันก็จะมาขึ้นในช่องนี้ ก็ค่อยๆตั้งไปแบบนี้นะครับ เมนูจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ จะเป็น เวอร์ชันนะครับ วี สองจุดหนึ่งหก ก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูแบบนี้แล้วนะครับ แต่เมนูเก่าก็ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่จำเป็นผมว่าเมนูเก่าใช้งานได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ ผมชอบเมนูเก่านะครับ เมนูอันนี้ค่อนข้างตั้งค่า ยากกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ก็ทำได้ครับตัวนี้นะครับ ก็ทำตามคลิปที่ผมแนะนำเนี่ยครับ เลือกกรุ๊ปก่อนนะครับ โดยการกดสามขีดเรื่องนี้เราเลือกกรุ๊ปที่เราต้องการที่จะเลือกว่าเราจะเอาค่าอะไรโดยดูจากฝั่งขวานะครับแล้วก็อย่างผมมาที่การเซตค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ต่างๆนะครับ ก็จะเลื่อนมาที่ตัวกรุ๊ปที่ user data ตรงนี้นะครับ ก็สังเกตว่าจะมี user หนึ่ง อ่าครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหมือนกันนะครับ ก็ลองทำดูนะครับตรงนี้นะครับสำหรับ LUFI XS เมนูภาษาไทยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ